เหมือนกันพี่น้อง
ค่ากิน
อะไรเยอะ
ค่าน้ำมันเขาให้เบิกวันเท่าไหร่
มื้อนี้สิลาบหมูครับพี่น้อง
ไม่รู้เราเหมาสองพันค่ากินค่าน้ำมัน
ลาบหมูครับนี่
อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
ลาบหมู
ไม่สุดท้ายกูจะ
กับเครื่องในพี่น้อง
อันนี้ได้ให้รายวันได้วันละคนละห้าร้อยต่อวัน
เนี่ย
ไม่เอาค่าใช้จ่ายเยอะ
เออ
แซ่บๆเหมือน
มันน้ำมัน
ค่าจ่ายใช่
กันพี่น้อง
น้ำมันมันยังไม่ได้เติมเขาเลย
ลาบหมูครับ
ก็เราค่าใช้จ่ายอ่ะค่าเบิกค่าน้ำมันค่ากินหกพันค่าโรงแรมสามพันกว่าบาทก็เดือนหมื่น
อันนี้
แซ่บ
เออเพราะนี่ให้เบิกรายวันวันละห้าร้อย
ๆฟังพุ่นมี
ห้าร้อยเดี๋ยวก็ใช้หมด
ตัมบักฮุ่งพี่น้อง
ใช่
ฟังพุ่นมีตัมบักฮุ่ง
ไปโฆษณาว่าไม่มีเงิน
ติดเราด้วยไหมเนี่ย
มีคนสวยมายืนให้กำลังใจครับคนสวย
เบิก
ติดเราไหมเนี่ย
ติดเต้
อืมติด
ก็โฆษณาเขาให้หน่อยนางเอก
คนสวยเนาะเป็นนางเอกให้หน่อยอ้อม เออผู้ใดติดต่อได้ครับคนสวย
มายังวะ
เขามารับเหรอ
แซ่บนัวที่สอนพามาลาบหมูพี่น้องพี่น้องมื้อนี้
หกโมง
ของเพียบเลยครับ อันนี้ยับซื้อมาครับ บ่ปานใดพี่น้องแต่ผมทา เนี่ยลาบหมูพี่น้อง
เดี๋ยวดำเดี๋ยวขาววะหนูไม่เข้าใจจริง
นี่กันพี่น้อง
มึงฉีดนี่เนี่ย
ลาบหมูแซ
กินพ่อพอเลิกกินไอเนี่ย
บ
เอาน้ำผึ้งลบๆอาคางไอ้นั่นแหละอันไอ้
ๆพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวตำหุ่งครับ
เดี๋ยวยายเจ็บมา
ครับ
รอเพื่อนๆมาก่อน
ตำบักม่วง
เออถ้าไม่เจ็บ
เจฟฟี่
เจ็บสิ
อยากรู้วิธีการสูตรใส่อหย่างแหน่เพิ่นตำ
อืม ตำส้มตำมีสี่ขั้นตอน
กินน้ำบักตูมครับน้อยกันเด้อ
นี่ครับ
อื้อหือ
นี่ครับ
นี่
ใส่น้ำบักตูมก่อน
ลาบ ลาบหมูเรียบร้อย
ใส่นี่
คู่กับน้ำบักตูมค่ะ
แล้วพี่น้อง ย่ำผักครับ กินแล้วก่อนครับเปิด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 หม้อให้หน่อยแม่
อันนี้ข้าวเหนียวก่อนสิพ่อนี่ข้าวเหนียวแม่นึ่งเอง
โอ้เนี่ยโอ้
โอ
อืม
สวย้มากเลยสวยเหมือนคนนึ่งเลย
เอง
แซ่บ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 
อำลำอำลำเลยฮ้อนฮ้อน
เงียบ
บุญลาบหมูพี่น้อง
โอ้
แต่แต่พอดีเลย
คุณน่ะ
แซ่บแล้วเดี๋ยวสอนลาบหมูพี่น้อง
ใส่ตับใส่เครื่องในพร้อมครับพี่น้องครับ ผักกะหลายหลายเถอะ
ก็หลายคน
รอคนมากินอย่างเดียว
ปาโต
ผักครับ
นี่วิธีการลวก
ถ้าเพื่อนฝูงครับอันนี้โจโจ้คนเก่าเด้อครับเด้อ
เราเราเป็นพระเอกให้พี่น้องมาเนี่ย
เป็นพระเอกครับผม
พระเอกคนรูปรอบอกว่าเก่งอัธยาศัยก็ดี
อ่า หันตายไอ้นุ่มนะไอ้นุ่ม
อืม
ไอ้นุ่ม
ผู้สาว
เราไม่ชอบ
ไอ้นุ่ม
เห็นสินเพิ่งวับเพิ่งวับ
เรา เรา ผู้อยู่เบื้องหลัง
ไอ้นุ่มเขี้ยวปุ้ยบุ้ยบุ้ยอย่างเดียวเลยไอ้
ผมน่า
ครับ
นุ่มอ่ะ
ตกใจ
บรรยากาศครับพี่น้อง
แล้วก็ มื้อนี้มันสิมีตบท้ายแบบข้าวเหนียวบักม่วงกับข้าวเหนียวทุเรียนด้วย
นั่นของหวาน
I don't like
อืมของหวาน
อืม
I don't like
อืม
up to you
แซ่บบ่พี่พอดีเลย
พอดี
อืม
แซ่บ
สุดยอด
นุ่นสถิไปสอนมันนี่ เฮ็ดลาบหมูเรียบร้อยก็สินั่งโจ้จักหน่อยพี่น้อง
นั่งแต่กินข้าว
อืม
กินน้ำ
ตาสาด
อืม
บักตูมถาด
อ่าเขาเอิ้นว่าน้ำหยัง
น้ำบักตูม
น้ำบักหลุม
น้ำคอลินครับ <laughs> น้ำคอลินแหละพี่น้อง
นี่
<laughs> น้ำคอลินครับ
ยาวหน่อย
อยากใส่หลายก็ใส่หลายอยากใส่หน่อยก็หน่อย เมาหัวจิ้มกันครับแซ่บแซ่บพี่หนุ่มมันมา น้ำคอลิน
ยังไปหาเก้าอี้น้อยก่อนเนอะ
แซ่บอะไรครับ
แมนพี่หามานั่งเนี่ยเจ้าแนะนำให้หนูหน่อย
กินออเดอร์ด้วยพี่น้องเด้อนี่กำลังกินออเดอร์
เออที่แบบ
ได้แล้ว
เรื่อยๆครับ
เออนั่งเลยทีส่วนตัวเจ้า
เจ้แล้วไอ้ย่างเขาขัวให้เลยวะ
เรื่อยๆครับ
นี่นั่งเลย
ครับ
ออเดอร์เรื่อยๆครับพี่น้อง
เจ้ใจดีมาทาน
พี่อย่าเขามานั่งวงนี่เขามานั่งใกล้
นะ นี่ละนี่ละ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับแซ่บๆ
ๆเอาเอาอันนี้ออกทั้งศาสตร์ไหมพี่
นะ
น้ำกันครับมื้อนี้
เอาออกดินเลยกระลำอันเนี้ย
อันไหน
กระติกน้ำแข็งเนี่ย
ยืนแข็งบ่
มามาวันนี้แหละ
เออเออไว้ใกล้ๆพี่หนุ่มเออแผนกเออ
อ๋อเอาไว้เอา
โอ้ลาบหมูสุดยอดเลยพี่น้อง
เออ
หัวหน้าเปิดลาบหมูเบิ่งนะครับหัวหน้า
เอากับเมื่อกี้เปิดในเบื้องแล้วเด้
โอ้ยพูดอ่ะพี่น้อง
อืม
ใส่ตับใส่เครื่องใน
แซ่บแซ่บพอดีเลย
แล้วมันไม่มีแก้วอ่ะแก้วให้พี่หมด
โอ้สุดยอด
เอา
ไม่ไม่หนูนั่นพี่กินไปเลย
เหลือตำหุ้งพี่น้อง
พ่อจะตำไหมล่ะ
ไม่เอา
เฮ้ยเรายูเจ๊มาตำ
เอา แก้วอยู่ห้องมีบ่
ยุงยุงครับ
ทางเสียง
พี่น้อง
นี่แหม
ตำบักทั่วพี่น้อง ตำหุ้งพี่น้อง
อันนี้สิงคโปร์ย้ำแรง
โอ้
นัวพี่น้อง
สิงคโปร์แล้วสิงคโปร์
ต่อเลยพี่
พี่น้อง
ตรงไหน
นั่นแหละ เออ
ตำบักหุ่งน้ำพี่น้องผมตำเองแต่ว่าไม่คนไทย
ไหนๆจะได้ยืนแล้ว
เอา
กล้องให้เพิ่นพากันยากครับผมก็ได้ตำเอง เอามานำกันพี่น้อง มื้อหน้า แซ่บๆนะพี่น้องมึงทุกคนอ่ะ แซ่บมามาครับได้เวลาแล้วพี่น้องมา
เจ๊มา
ก็บอกกัน
แซ่บๆพี่น้อง
จะต้องปล่อยมือเลย
มื้อนี้
อยู่กลางไหนผู้เดียวซื้อแบบ
พูดอ่ะมีคนสวยนั่งนางเอกมามา
เยี่ยมมาก อัน
มานำมา
พี่ข้าว
หาย
กินน้ำพี่เนี่ย
เหนียวล่ะ
ไข่แล้วมื้อนี่แหละ
พี่เอาข้าวเหนียวไหมฝั่งนั้น
สาว
บอกเป็นนางเอก
พี่ยังไม่เอาค่ะ
อันนี้นางร้ายมองเลยน่ะ
นางเอกเหรอนางเอกนั่งไร
ใช่
นางเอกคือกันละโอ้ย
ช่องสาม
อืม อืมนาถึงบ่เดี๋ยว
เอิ้นมาทุกคนเด้อมาทุกคน
มาเด้อ
กินน้ำกัน
กินไปเรื่อยๆ อืม
มามาครับพี่น้องกินน้ำกันมาเลย
ไม่น่าโทรศัพท์มาถ่าย
ตำมาแล้ว
อะไรนั่นน่ะเอสแปดแปด
มีแต่น้ำมัน
อืมแซ่บ
ครับ
พ่อไปมุมโน้นได้ไหมคะ
เอาเลยเอาเลย
ไม่เอามุมนั้น
ค่อยทำมาแล้วค่อยค่อยกินกันเลย
อืมโอเค
โอเคนะ มาเด้อครับมันนี้กินข้าวน้ำกันแล้วเรียบร้อยแล้ว
ลืมแต่งหน้าให้กล่องก่อน
มาครับ ย่างไปหมองได้ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันซุมื้อแหละพี่น้อง
ปักแพ้ว มามา
ออกกันผู้ละห้าสิบบาท
เออ
หาลางเที่ยก็ได้ หาจะบ่ได้โชคบ่ได้หมานก็บ่ได้ออก ก็ซอยกันไปจังซี่ล่ะครับพี่น้อง
มามามานั่งได้แล้ว
กินน้ำบักตูมจักบาทกัน
แซ่บๆนัวไปนำกันเรื่อยๆ กินหยังก็แซ่บครับ
นี่มันจะไปดูอะไรเยอะแยะแล้วเนี่ยกินของนี้หมดก็พอแล้ว
มาปางขับไม่จับขยับไม่อีกลูก
น้ำแข็งก็มี น้ำแข็งก็เต็มห้อง
ขยับมาทางป้าอ้อมเนี่ย
อ๋อที่เขาชมเราใช่ไหม
อ่าพี่เขานั่งตรงนั้น
อืม
เนี่ยแก้วเขาไปทางนู้น
ไม่เคยใครตอบตอบคำตอบหรอ
อ่า เนี่ยแก้วเขาไป นั่นน่ะเอาน้ำแดงบังเนี่ยแหละ
พี่น้อง
โอ้ เออ
เออแซ่บๆครับมื้อนี้โอ้สุดยอดเลยครับของกบแซ่บพี่น้อง
โอเค โซดาไอ้น้ำแดงน้ำเขียวเด้อครับเด้อ
น้ำแดงน้ำเขียวครับ เอาพระเจ้าเป็นพระเอกมื้อนี้
มันนี่ แก้เผ็ด
คือหน้ามืดแต่มันคือหน้าดำแต่
ไหน
จะบ่เห็นบ่
ยังวะ
พอกินสักก้อนต้องค่อยไปเต้าลูก
เออ
นะครับ
ไม่บอกมันมา
ครับดูบรรยากาศครับพี่น้อง
แล้วบอกโทรศัพท์เคลียร์มัน
อยู่สองมือแล้วเด้อ
แซ่บๆ พี่น้องมาวิธีการกินข้าวกินน้ำกัน มื้อนี้ลาบหมูตำหุ่งครับ
อืม
แต่ผมบ่ตำเองเบิดดอกผมย้านหาเที่ยผม มันกินเหล้าไปนำครับมันก็เลยแบบกิน ลิ้นบ่รู้รสบ่รู้ชาติไปธรรมดา
ขอดูด้วยดีว่าสวยเปล่า
หมดแม่น้ำมาตูม
เราโซดาเราโค้ก
อืม
นะครับ แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
พี่เทพลิงลิงก่อน
แฟนบริการข้าวเหนียวบุยๆเด้อมักหลายข้าวเหนียว
อันนี้บ่อนพักอย่างแล้ว
ถ่ายคลิปก่อน
กระหล่ำกระหล่ำกับหลักไม่เข้ากัน
แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ คือจะลงแขกซุมื้อนี่นะครับ
น้องแขกเกี่ยวเขา
บ่ได้เกี่ยวเขาลลงแขกกินเขา <laughs> ลงแขกกินเขายังมื้อแลงครับ ยังก็แซ่บพี่น้อง แซ่บๆครับ
เออแจ้งวาบเลย
กินแซ่บแล้วก็อยู่ดีมีแห้งเนาะ
ทุเรียนมั่มทุเรียนกับอันนี้
ไม่ร่วงเหรอ
ทุเรียนเลยเหรอ
การเบิดก็จะว่าเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวไม่เอาของหวาน
หวาน
กินเด้อครับลาบหมูตำมาอีกเด้อตำอีกเด้อ
มัวแต่มองวันนี้กัดนิ้วเลย
แซ่บๆกันนะพี่น้อง สองสาวนี่
เฮ้ย
ข้าจะกินบ่ได้
หัวหน้าผมก็แฟนหัวหน้าผู้จัดการครับ
จ้าอร่อย
อันนี้น้องมะปรางหวาน
ยกมาสองมือแล้ว
ผู้เขาเป็นคนสวยครับ
มีอะไรบ้างน้ำแข็งพอนะ
คนสวย
มี
น้ำแข็งมีแล้วเต็มเลยข้างใน
ครับ